สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม INfinaTi Boss นะสำหรับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Dragon Raja เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับพูดข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับอาชีพใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟของเรานะครับ ก็คือจะเป็นตัวของอาชีพเคียวใช่ไหมนะครับนะก็คือนะครับมีคนถามผมมานะครับว่าเอ่ออาชีพใหม่อาชีพเคียวเนี่ยนะครับเข้ามาตอนไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้เช่นเดียวกันนะครับว่าเอ่อมันจะเข้ามาตอนไหนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ทีมงานด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะอัปเดตเข้ามาตอนไหนนะครับ ผมเท่าที่ผมคิดนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะอัปเดตเข้ามาเนี่ยประมาณอีก สอง อาทิตย์นะครับ ประมาณอีก สอง อาทิตย์นะ ก็ต้องรอติดตามนะครับ หรือว่าเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ ก็คือนะครับอาชีพเคียวเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เอ่อตีเป็นเวทเต็มตัวเลยนะครับ ไม่ใช่กึ่งอะไรทั้งนั้น ไม่ใช่กึ่ง support ไม่ใช่กึ่ง assassin นะครับ ก็คือเป็นอาชีพนักเวทตรงๆเลยนะครับนะคราวนี้นะครับถามว่าอาชีพเคียวเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนอาชีพมาเล่นเนี่ยถามว่าอาชีพอะไรเนี่ยเปลี่ยนแล้วคุ้มนะครับ เปลี่ยนแล้วคุ้มเนี่ยผมพูดได้คำเดียวเลยนะครับ ก็คือจะเป็นอาชีพ Soul Dancer นะครับนะถามว่าทำไมต้องเป็น Soul Dancer เพราะว่า Soul Dancer เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ตีเวทเหมือนกัน Assassin ไม่ได้เหรอพี่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่า Assassin ได้ไหมก็คือเท่าที่ผมสังเกตนะครับว่าตัวของเคียวเนี่ยเป็นอาชีพน่าจะเป็นอาชีพตีธาตุน้ำหรือไม่ก็ธาตุดินนะครับนะอันนี้คือผมยังไม่ฟันธงนะ เพราะว่าผมเล่นตอนนั้นผมยังไม่เช็คละเอียดพอนะ ประมาณนั้นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเท่าที่ผมคิดมันน่าจะตีตัวของธาตุน้ำแหละนะครับ หรือไม่ก็ตีธาตุดินนะมันมันคงไม่มีธาตุมืดหรอกนะครับ เกมนี้นะนะก็คือน่าจะไม่น้ำก็ดินนะครับ ก็ต้องรอก็ต้องรอดูนะครับ ก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟคราวนี้ถ้าเกิดอาชีพเคียวเนี่ยอาชีพเคียวเนี่ยมันตีน้ำนะครับนั่นก็หมายความว่า Soul Dancer เนี่ยสามารถนะครับเปลี่ยนอาชีพเป็นตัวของเคียวและคุ้มได้เลยนะครับ ประมาณนั้นคราวนี้นะครับถามว่าสำหรับคนที่เปลี่ยนอาชีพเนี่ยประมาณ สอง รอบแล้วนะครับ ก็คือรอบหนึ่งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแค่สาม สามแสนนะครับ ส่วนรอบที่สองเนี่ยเปลี่ยน เก้าแสนนะครับ ประมาณนั้นนะก็คือเตรียมตัวกันไว้เลยนะครับนะสำหรับคนที่เปลี่ยนไปเป็น fighter bot นะครับ แล้วคราวนี้อยากจะเล่นอาชีพเคียวนะครับ ก็ต้องเตรียมเงินประมาณ เก้าแสนนะครับ ถึงจะสามารถเปลี่ยนอาชีพไปเล่นตัวของเคียวได้รอบที่สองนะครับ ประมาณนั้น แล้วคราวนี้เดี๋ยวกลับมาตัวของ Soul Dancer อีกเหมือนเดิมก่อน ก็คือถามว่าทำไมต้องเป็นอาชีพ Soul Dancer อีก เพราะว่า Soul Dancer เนี่ยเป็นอาชีพนะครับที่มีความสามารถนะครับคล้ายๆกับตัวของเคียวนะครับเท่าที่ผมเล่นมาผมสังเกตมามันมีความสามารถคล้ายๆกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีเวทนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของ stack ลด cooldown อะไรพวกนี้นะครับ ก็คืออาชีพเคียวมันก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่า skill มัน cooldown ค่อนข้างนานนานนานมากๆเลยนะครับนะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าความสามารถของเอ่อ ผมไม่รู้นะครับว่าความสามารถของอาชีพเคียวเนี่ยมันจะเหมือนกับ Soul Dancer ไหมนะครับก็คือเอ่ออย่างเช่นนะครับโจมตี M ของ Soul Dancer เนี่ยนะครับความสามารถพิเศษที่มันให้มานะครับก็คือมันจะทำให้ฮิวแรงนะครับแต่ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวของเอ่ออาชีพเคียวเนี่ยนะครับความสามารถของเขาคืออะไรนะครับ buff ของโจมตี M เนี่ยนะครับมันก็ก็คือมันเพิ่มความสามารถเวทเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าความสามารถเสริมเนี่ยมันคืออะไรคราวนี้นะครับมีคนถามผมมาอีกนะครับว่าตัวของอาชีพเคียวเนี่ยนะครับเอ่อใช้แกนอะไรนะครับใช้แกนอะไรก็คือมันใช้แกนแบบแกนแบบเดียวกับ Soul Dancer เลยนะครับนะ Soul Dancer ใช้แกนอะไรเคียวก็ใช้ตามตามนั้นนะครับประมาณนั้นคราวนี้นะครับเอ่ออาชีพเคียวเนี่ยเอาจริงเลยมันใช้แกนอะไรถึงจะคุ้มนะอย่างนี้ใช่ไหมใช้แกนอะไรถึงจะคุ้มอันดับแรกเลยคือไฟเก้านะครับนะก็คือเอาถ้าเกิดมันเข้าปุ๊บก็เอาไปทำตามเลยนะเพราะว่าเอ่อไอข้อมูลเนี้ยเนี่ยผมไปศึกษามาแล้วนะครับผมศึกษามาจากช่อง YouTube ของเอ่อคนจีนบ้างนะครับไปศึกษาจาก top เซิร์ฟของเขาบ้างนะครับเขาก็ใส่ไฟเก้ากันทั้งหมดแหละนะครับก็คือผมจะสรุปให้เลยนะครับว่าตัวของเอ่อทางเซิร์ฟจีนเขาเนี่ย top เซิร์ฟทั้งเซิร์ฟเขาเนี่ยนะครับอาชีพเคียวเนี่ยเขาเล่นตัวของแกนประเภทไหนเนี่ยเป็นหลักนะครับก็คือเขาเน้นตัวของไฟเก้านะครับ น้ำน้ำห้านะครับแล้วก็ตัวของลมสองของเอ่ออาชีพเคียวใช้นะครับก็คือใช้แบบเดียวกับผมเลยผมก็ใส่ลมสองเหมือนกันนะครับผมก็ใส่ลมสองเหมือนกันแต่ว่าผมใส่ผมยัดดินไปด้วยเม็ดหนึ่งนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะประมาณนั้นหรือว่าคนที่เล่น Soul Dancer เนี่ยเขาอาจจะเน้นน้ำไม่เน้นไฟนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับนะแต่ว่าตามพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาจะเน้นเป็นตัวของไฟเก้านะครับ น้ำห้าลมสองนี่แหละนะครับนี่คือพื้นฐานของเขาแล้วนะคราวนี้นะครับผมจะให้ดูข้อมูลคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัวของสายเลือดนะครับถ้าเกิดมันเข้าเซิร์ฟแล้วเนี่ยผมอาจจะทำคลิปให้เพื่อนดูเนี่ยไม่ทันหรอกนะครับเพราะว่าผมต้องทำงงทำงานอะไรด้วยนะครับก็น่าจะปล่อยประมาณวันพฤหัสไม่วันพฤหัสก็วันเสาร์แหละนะครับนะประมาณนั้นก็คือผมจะสอนเทคนิคในการเล่นด้วยนะครับ ก็อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องติดตามกันนะครับก็คือเอ่อสายเลือดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าสายเลือดของเอ่ออาชีพเคียวเนี่ยเขาใช้เป็นแบบไหนกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะอันแรกเลยคือจะเป็นตัวของ พี วี อี นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับปั๊บนะแบบนี้เลยผมขึ้นรูปนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเป็นไงก็ stop แล้วก็เอาไปใช้ตามได้เลยนะครับถ้าเกิดมันเข้าแล้วนะครับคราวนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นของ พี วี พี นะครับแบบนี้ปั๊บ อ่าก็แคปเอาไปใช้ตามกันได้เลยนะครับเพราะว่าเอ่อแบบนี้เนี่ยผมได้ไปทำการศึกษานะครับมาจากตัวของช่อง YouTube ช่องหนึ่งมานะครับประมาณนั้นผมก็ลองเอาไปใช้ตามแล้วมันใช้งานได้คุ้มค่าจริงๆนะครับโหดมากนะครับเซตนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอาชีพเคียวเนี่ยนะครับสำหรับอาชีพเคียวเนี่ยถามว่ามันอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับมันก็อยู่ตำแหน่งแบบเดียวกับ Soul Dancer แหละแต่ไม่ใช่ support นะครับคราวนี้อาชีพเคียวเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มี mobility สูงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะงงกับ skill นะครับเพราะว่า skill มันมีเออแต่ละ skill เนี่ยความสามารถมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถึงแม้ถึงแม้มันจะคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่มันก็ยังเล่นยากอยู่ดีนะสำหรับอาชีพเคียวนะครับอาชีพเคียวเนี่ยมันจะไม่เหมือน Soul Dancer ตรงนึงตรงที่ว่ามันเป็นอาชีพที่เชื่องช้านะครับนะผมบอกไว้ตรงนี้เลย เอ่อการโจมตีนะครับ การโจมตีของมันเนี่ยมันจะไม่เร็วเหมือน Soul Dancer นะอย่างแบบนี้เนี่ย Soul Dancer เนี่ยกดตีเอ่อตัวเนี่ยกดตีนะครับกดตีธรรมดาเงี้ย มันก็ตีแบบสร้าง damage ได้มหาศาลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด skill ปุ๊บก็คือกดปุ๊บก็คือวางกดปุ๊บก็คือปุ๊บก็คือมานะครับ ประมาณนั้นคราวนี้นะครับสำหรับอาชีพเคียวเนี่ยอาชีพเคียวเนี่ยกดปุ๊บมันอาจจะมีเอ่อมันอาจจะมี delay นิดหน่อยนะครับ ประมาณนะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ วิจนถึง สอง วิ ก็คือมันจะมี delay นิดหน่อยนะครับ skill มันค่อนข้างช้าเลยทีเดียวนะครับ และถามว่าถ้าเกิดลงตัวของเอ่อ พี วี พี กับ พี วี อี อะไรเงี้ยอาชีพเคียวเนี่ยมันไม่เป็นรองใครอยู่แล้วนะครับ ลง P ลง พี วี พี ก็โคตรเก่งนะครับ Mobility สูง ลง พี วี อี ก็มี skill เอาตัวรอดเยอะมากกว่าอาชีพอื่นนี่แหละนะครับ ข้อดีของเคียวมันมีแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ อาชีพเคียวเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ skill แรงมากๆนะครับนะ skill แรงมากๆก็คือเอ่อถามว่าอาชีพเคียวเนี่ยต้องเน้นอะไรเป็นหลัก ผมแนะนำเลยพลังโจมตี M เนี่ยอาจจะไม่เน้นนะครับ อาจจะเป็นเน้นโจมตีธาตุซะส่วนใหญ่นะครับนะสำหรับอาชีพเคียวนะเอ่อทดสอบมาแล้วนะครับ มันอาจจะเน้นตัวของเอ่อพลังโจมตีธาตุซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นไอ้ตัวนี้ นี่เลยนะครับไอ้พลังโจมตีธาตุเนี่ยก็คือไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยโจมตีธาตุนะ แต่ผมก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับ ว่าตัวของอาชีพเคียวเนี่ยนะครับ เป็นอาชีพโจมตีธาตุน้ำหรือธาตุดิน ผมคิดว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำแหละนะครับ ประมาณนั้น นะก็สำหรับอาชีพเคียวเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยอาชีพเคียวเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ skill แรงมากๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเก็บ stack ครบเนี่ยปั๊บเนี่ยไอ้ stack ของเอ่อ skill นกนะครับครบเนี่ยอาชีพเคียวเนี่ยมันจะตีแรงมากๆเลยนะครับ ผมเคยทำคีสูงสุดประมาณ เจ็ดแสนนะครับเออคีฮิตดอกเดียวเลยครับ ดอกเดียวเลย เจ็ดแสนนะครับ ก็คือมันเยอะมากเยอะจริง ๆ ก็คือถามว่า Soul Dancer เนี่ยสามารถติดคีได้ถึง เจ็ดแสนไหมไม่ถึงแน่นอนไม่มีอาชีพอะไรถึงเลยนะครับ ติดคีเจ็ดแสนภายในฮิตเดียวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่ตัวของอาชีพเคียวนี่แหละนะครับ เป็นอาชีพที่ตี skill ได้แรงมากๆนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับการเน้นโจมตีธาตุนะครับนะประมาณนั้น โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ อาจจะจืดๆไปหน่อยเพราะว่าเอ่อเซิร์ฟนั้นผมได้ทำการลบทิ้งไปแล้วนะครับนะเพราะว่าผมจะโหลดอีกเซิร์ฟหนึ่งมาเล่นนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นผมก็เลยเอ่อเข้าไปให้เพื่อนๆแบบดูแบบละเอียดไม่ได้นะครับ ต้องรอเข้าเซิร์ฟเราที่เราเล่นกันอยู่จริง ๆ ก่อนนะ ผมจะมาอธิบายอีกหนึ่งรอบนะครับ ประมาณนั้นโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับถ้างั้นก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า